สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกัน สำหรับโปรแกรม Maya นะครับ สำหรับในตอนนี้เป็นการใช้ภาพถ่ายของหุ่นไม้นะครับ ในการขึ้นโมเดล ซึ่งจะทำให้เรา เรียนรู้เรื่องสัดส่วน ได้ดีขึ้นนะครับ ภาพหุ่นไม้จะขอเปิดให้ดูนะครับ อันนี้ผู้สอนถ่ายมาสอง สองด้านนะครับ หุ่นไม้ นะครับอาจจะมีอยู่สอง สองชนิดนะครับ หุ่นไม้แรกจะเป็นลักษณะของหุ่นของผู้หญิง และหุ่นไม้ ทางขวาจะเป็นลักษณะของหุ่นตัว หุ่นผู้ชายนะครับ แต่ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้ อันนี้เป็นภาพด้านข้างนะครับ จะเป็นภาพด้าน ด้านหน้านะครับ ผู้สอนจะขอใช้หุ่นไม้ตัวแรกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการ edit นะครับ หรือ เราต้องทำภาพอันนี้ใน Photoshop ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าในการถ่ายรูปนั้น ความเอียงของรูปนะครับ แล้วก็ไซส์ขนาดของภาพ ด้านหน้าและด้านหลังอาจจะด้านหน้าและด้านข้างอาจจะไม่เท่ากัน ก่อนที่เราจะนำไปเป็นแบบในโปรแกรม Maya นะครับ เราต้องมีการ ทำ ต้นแบบให้ มีความพอดีกับการที่เรานำจะไปวางในโปรแกรม Maya นะครับ เราไปกันครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดโปรแกรม Photoshop นะครับ เวอร์ชันไหนก็ได้ครับ เวอร์ชันไหนก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ใช้ option อะไร ที่ ลึกซึ้งมากมายนะครับ เมื่อเปิด Photoshop มาแล้วนะครับ ขอปิดหน้าต่างที่ไม่จำเป็นออก จะขอใช้ Layer Palette ก็พอนะครับ จะใช้ Layer Palette นะครับ นอกนั้นไม่ใช้จะขอปิดไป นะครับ เพื่อความสะดวกในการชมวิดีโอ ในการชมวิดีโอนะครับ จะขอใช้ Layer Palette พอนะครับอ่ะเราเปิดภาพถ่ายขึ้นมาครับ เอ่อภาพที่ถ่ายไว้ จะขอไปที่ภาพถ่ายด้านหน้าก่อนนะครับ ก่อนอื่นให้เรา crop ภาพนะครับ อย่างหุ่นสองตัวเนี่ย ผู้สอนขอ crop ภาพก่อนนะครับ เพื่อให้ได้หุ่น ตัวทางซ้ายมานะครับ ขอดึงถ้ายังไม่มีไม้บรรทัดนะครับ กด Ctrl R นะครับ นะครับ Ctrl R นะครับ จะเรียกไม้บรรทัดมา ดึงดึงเส้น ดึงเส้น guideline นะครับ มาช่วยในการกำหนด ในการกำหนด จากนั้นเราไปที่เครื่องมือ crop ครับ ไปที่เครื่องมือ crop ใช้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเรา enter หรือ double click ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราได้ภาพหุ่นตัวนี้มาแล้วนะครับ นะครับ ได้ภาพหุ่นมาแล้ว เรา crop เสร็จแล้วนะครับ เอ่อก่อนอื่นที่เราจะทำอะไรต่อไปนะครับ ให้เรา double click ที่ layer เนี่ยนะครับ เพื่อให้เราสามารถหมุนภาพได้ที่ layer เนี่ยจะมีรูปกุญแจล็อกอยู่นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติเป็น background ให้เรา double click layer นะครับ layer รูปภาพเนี่ยนะครับ จะตั้งชื่อว่า layer ศูนย์นะครับ ขอตั้งชื่อว่า Wood Robot แล้วกันนะครับ ฝึกให้เคยนะครับ เวลาเพิ่ม layer เพิ่ม layer จะได้ตั้งชื่อนะครับ จากนั้นให้เราเพิ่ม background ขึ้นมาใหม่นะครับ เพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่ครับ ที่กระดาษพับมุมเนี่ยนะครับ ที่ ที่ layer palette เนี่ยนะครับเพิ่ม เมื่อเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ดึงลงล่างนะครับ เพื่อจะเป็น background ด้านหลังนะครับ เพื่อเป็น background ด้านหลังตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ขอตั้งชื่อว่า บี จี แล้วกัน ครับ background จากนั้นเราปิด layer ไปก่อนนะครับ ปิด layer ด้านบนไปก่อนนะครับ ที่รูปลูกตาคนนะครับ ปิด layer ก่อนแล้วเราก็ใช้ Paint Bucket Tool นะครับ หรือใช้ Gradient ก็ได้ครับ เลือกสีที่ต้องการ สีอะไรก็ได้ครับ สีอะไรก็ได้ ขอเท เป็นสีเขียวนะครับ จากนั้น เปิด layer ขึ้นมาครับ ที่รูปลูกตาคนนะครับ วิธีการกำหนดนะครับว่ากึ่งกลางอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเรียกภาพเข้า Maya เนี่ยจะพอดีเลยนะครับ ขอแนะนำหาจุดกึ่งกลางของภาพก่อนนะครับ มาที่ layer บี จี layer ล่างนะครับ ให้เรากด Ctrl T นะครับ ในระบบ Windows ถ้าเป็น Mac ก็ Command T กด Ctrl T นะครับ ครับ Ctrl T สังเกตว่าเมื่อกด Ctrl T แล้วจะมีจุดเกิดขึ้นอยู่รอบๆที่มุมและจุดกึ่งกลางระหว่างด้านเห็นไหมครับ เราจะใช้จุดกึ่งกลางระหว่างด้านเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับ ให้เราดึงเส้น guideline นะครับ ดึงเส้น guideline ดึงออกมาจากไม้บรรทัดครับ ดึงมา มันจะ snap หรือจะถูกดึง ล็อกเข้ากับจุดกึ่งกลางพอดีนะครับ เหมือนมันจะดึงเข้าดังกึกหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะถูกดึงเข้าไป ครับ นี่คือการ snap นี่คือจุดกึ่งกลางของภาพนะครับ เมื่อได้จุดกึ่งกลาง เอาขอขอหาจุดกึ่งกลางตามแนวตั้งแล้วกันนะครับ ตามแนวนอนเราเราไม่ต้อง อ่ะ Enter ครับ เราจะได้เส้นนี้อยู่กึ่งกลางภาพแล้วนะครับ ต่อไปเราไปที่ layer หุ่นนะครับ Wood Robot ตัวนี้ เออเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆ กด Space Bar ที่ cursor จะกลายเป็นรูปมือนะครับ วิธีการซูมก็คือ Control บวก หรือ Mac จะเป็น Command บวกนะ เราจะเลื่อนภาพเรากด Space Bar นะครับ ที่ cursor จะเป็นรูปมือนะครับ อันนี้การทบทวน Photoshop คร่าวๆเออสังเกตว่าที่จุดกึ่งกลางเนี่ยรูปหุ่นจะไม่พอดีนะครับ ให้เราขยับรูปหุ่นนะครับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดก็ได้ครับ แต่เราต้องอยู่ที่เครื่องมือลูกศรตัวนี้นะครับ เครื่องมือ move tool ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ ขยับ ตัวนี้นะครับ ให้ให้เส้นตามแนวนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเมื่อปรับแล้วเนี่ยปรากฏว่าเส้นเนี่ยไม่อยู่แนวกึ่งกลางตัว เพราะว่าภาพมันเอียงนะครับ ภาพมันเอียงนะครับ วิธีการก็คือให้เราหมุนนะครับ หมุนวิธีการหมุนก็คือให้เราไปที่ไฟล์ไปที่ edit ครับ edit transform edit free transform ครับ edit free transform นะครับ หรือ control T ถ้าเป็น Mac ก็เป็น command T นะครับ ที่นี่นะครับที่ edit แล้วก็ไปที่ free transform ที่ที่เมนูนี้นะครับนี่นะครับ หรือกด Control T ก็ได้ครับ Control T ในระบบ Windows นะครับ ถ้า Mac ก็จะเป็น Command T นะครับ เห็นไหมครับขณะนี้เราอยู่ที่ layer หุ่นนะครับ หุ่นไม้ สังเกตว่าจุดกึ่งกลางของหุ่นนะครับสังเกตว่า จะมีจุดครึ่งเกิดขึ้นรอบๆภาพหุ่นนะครับ ให้เราหมุนนะครับ ถ้าภาพเอียงอันนี้ให้เราหมุน ให้หมุนให้อยู่ในแนวนี่นะครับ หมุนลักษณะนี้ให้หมุนนะครับ ให้หุ่นอยู่ในแนวตรงนะครับ เมื่อตรงแล้วเราก็ enter นะครับ จากนั้นให้เราลองปรับปรับใหม่นะครับ ปรับปรับหุ่นให้อยู่ตรงกึ่งกลางเนี่ยครับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดก็ได้ครับอ่าเนื่องจากหุ่นไม้นะครับมันมีการเอี้ยวไปเอี้ยวมานะครับ ช่วงเอวช่วงคอนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงทั้งหมดก็ได้ เราอิงไว้พอ พอเป็นเป็นแนวทางนะครับ รู้สึกว่าไหล่ของหุ่นอาจจะเอียง เราเอาแนวของหัวเป็นหลัก หรือจะหมุนนิดหน่อยก็ได้ครับ ให้แนวให้แนวแนวตรงเอวนี่ตรงนะครับถ้ามันจะมีภาพบางจุดที่มันดูดูระดับไหล่ก็ได้ครับ ถ้าเอียงเราก็หมุนใหม่กด Ctrl T ครับ หรือ Command T ในระบบ Mac หมุนนิดหน่อยครับ หมุนนิดหน่อย Enter โอเคครับจะได้จุดกึ่งกลางแล้วนะครับ จุดกึ่งกลางแล้ว จากนั้นให้เราเซฟครับ วิธีการเซฟให้เราเซฟเป็น ไฟล์ JPEG นะครับ ไฟล์ Save for Web ครับ ทำไมต้องใช้ Save for Web ครับ เนื่องจาก เราสามารถปรับค่าต่างๆได้เยอะ ขอปรับความกว้างความสูงของภาพนะครับ สักไม่ต้องใหญ่มากครับ สักหนึ่งศูนย์ ผู้สอนขอใช้ค่านี้นะครับ หนึ่งศูนย์สองสี่ เพราะว่าถ้าใช้ภาพโตมากเกินเนี่ย เดี๋ยวโปรแกรม Maya จะทำงานหนักนะครับ จะเป็นกราฟิกละเอียดเกิน ผู้สอนขอใช้สูงแค่หนึ่งศูนย์สองสี่นะครับ ความกว้างก็ จะปรับตามสัดส่วนนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ภาพมีขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เค ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ โอเคครับ ขอเซฟนะครับ เซฟ ขอเซฟไว้ในโฟลเดอร์ อ่านี่ผู้สอนทำไว้สอนนะครับ อันนี้ขอตั้งเป็น front robot นะครับ front robot front robot นะครับ ด้านหน้า เซฟ เป็น JPEG นะครับ front robot ตอบโอเค เซฟแล้วนะครับ ต่อไปเราเปิดภาพหุ่นด้านข้างมาครับ ภาพหุ่นด้านข้าง จะขอดึง ไฟล์ออกมาให้เห็นทั้งสองไฟล์นะครับ ใช้ Photoshop เวอร์ชันไหนก็ได้ครับ เวอร์ชันที่ใช้ขณะนี้เป็น ซี เอ็กซ์ หก อ่านี่เป็นภาพด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผู้สอนจะขอ crop ภาพ ครับ โดยการดึง ดึงเส้น guideline มาจากไม้บรรทัดครับ ดึง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ไปเครื่องมือ crop เลยก็ได้นะครับ ไปเครื่องมือ crop เลยก็ได้ Enter ครับเมื่อได้ที่ crop นะครับ เห็นไหมครับ หุ่นจะเอียงอยู่นะครับเนื่องจากการถ่ายนะครับการถ่ายภาพมันอาจจะไม่ตรง ขั้นตอนก็คล้ายๆกับรูปแรกนะครับให้เรา double click ที่ layer นะครับ ให้เรา double click ที่ layer นะครับตอนนี้มีคุณสมบัติเป็น background อยู่นะครับ double click มาให้เราตั้งชื่อเป็น Wood Robot เป็น robot ก็ได้ครับ robot นะครับ เพิ่มเพิ่ม layer ขึ้นมาครับหนึ่ง layer ที่คลิกที่กระดาษพับมุมเนี่ยนะครับ แล้วดึงลงข้างล่างตั้งชื่อว่า background นะครับ บี จี ให้เราปิด layer ข้างบนก่อนนะครับปิดที่ลูกตา นำสีมาเทครับ สี ไปที่ Paint Bucket Tool ตัวนี้นะครับ เทสีเสร็จแล้วก็เปิด layer ข้างบน ครับ อ่ะ เรามากะตำแหน่ง robot ให้อยู่ กันนะครับ เอ่อถ้าเราทำภาพแยกลักษณะนี้นะครับถ้าไม่มีการเทียบกันระหว่าง robot ตัวเดิมเนี่ย นะครับอาจจะต้อง ทำ robot นะครับ อาจจะต้องมีการปรับ robot ให้มีขนาดเท่ากันนะครับเดี๋ยวขอ ขอเปรียบเทียบขนาดกับ robot ตัวแรกก่อนนะครับ ขอ ขอย้อนขั้นตอนกลับนะครับเรามาที่ robot ตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมีการดึงเอา robot ด้านข้างเนี่ย ไปเทียบกับ robot ด้านหน้านะครับเพื่อดูว่าการถ่ายรูปมานั้นเท่ากันไหมนะครับวิธีการก็คือ ให้เราเพิ่มเนื้อที่ของ robot ตัวแรกเนี่ย ครับเพิ่มเนื้อที่ของ robot ตัวแรกเนี่ย ไปที่ Image Canvas Size นะครับ Image Canvas Size ครับ Image Canvas Size ปรับตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ครับเราจะเพิ่มเนื้อที่ นะครับเพิ่มเนื้อที่เพื่อจะเอาหุ่นไปยืนสองตัวเทียบกันนะครับ ไปที่ Canvas Size ไปที่เปอร์เซ็นต์ปรับ ด้านกว้างเป็นสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับด้านกว้างเป็นสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เอาใหม่นะครับไปที่ Image Canvas Size ปรับไปที่เปอร์เซ็นต์นะครับ สองร้อย เออตรง Anchor เนี่ยนะครับโปรแกรมจะถามว่าคุณจะให้เกิดการขยายภาพไปทางไหน ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แล้วแต่นะครับได้หมดเสมอ ผู้สอนขอเลือกทางนี้แล้วกัน ให้ภาพเดิมอยู่ทางซ้ายนะครับขยายไปทางขวา โอเคครับ เราใช้ Canvas Size นะครับเพื่อเพิ่ม จากนั้นเราดึง robot นะครับ โทษทีนะครับ ให้เราดึง robot ตัวตัวด้านข้างเนี่ยเข้าไปอยู่กับ robot robot ด้านหน้านะครับเพื่อจะได้มีการเปรียบเทียบสัดส่วนถ้าเราทำแยกเนี่ย กลัวว่า จะมี สัดส่วนผิดเพี้ยนนะครับ โทษทีนะครับเลือก layer เลือก นะครับ ดึงรูป robot มาเทียบครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอปิด layer นี้ไป ปิดภาพนี้ไปครับเดี๋ยวเราจะใช้ภาพ ที่เราดึงมาเปรียบเทียบแทนนะครับขอปิดนะครับ ดูนะครับจะขอเปรียบเทียบ เรามาดูว่าเท่ากันไหมครับเราดึง guideline ด้านบนเนี่ย ที่ไม้บรรทัดด้านบนเนี่ยลองดึงมาเทียบดู ก็ใกล้เคียงครับเนื่องจากตอนถ่ายเนี่ยใช้ขาตั้งแต่หุ่นมีการเอียงครับ หุ่นมีการเอียงให้เรากด Ctrl T ครับ ให้เรากด Ctrl T นะครับ Ctrl T นะครับ กด Ctrl T นะครับหรือ Mac ใช้ Command T นะครับ ซูมออกหน่อย เห็นไหมครับ ก็จะมี ก็จะมีจุดเกิดขึ้นอยู่รอบๆนะครับจุดเกิดขึ้นอยู่รอบๆเมื่อเรากด Ctrl T เห็นไหมครับจะมีจุดเกิดขึ้นรอบๆให้เราหมุนนะครับ ก่อนหมุนนั้นให้เราดึง guideline มาช่วยหน่อยนะครับจะได้จับถูกว่า หมุนตรงหรือยังนะครับนี่นะครับหมุน หมุนให้หุ่นตรงหน่อย กะคร่าวๆก่อนครับเมื่อได้ที่แล้ว enter ซูมเข้าไปดูครับจากนั้นปรับหุ่นให้อยู่ตามเส้นแนวกลางนะครับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ดก็ได้ครับ ปรับหุ่นให้อยู่เส้นแนวกลาง เส้นถอยหลังไปนิดนึงไม่อยากให้ไปชิด ลองเทียบดูนะครับว่าหุ่นมีสัดส่วนเท่ากันไหม เดี๋ยวขอดูส่วนอื่นลองเทียบนะครับลาก ลากเส้น guideline ครับเส้นไหล่ เส้นช่วงหน้าอก ระดับเอว ระดับของสะโพก ใกล้เคียงครับใกล้เคียง จัดว่าใกล้เคียงนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็ ทำการ crop นะครับ ทำการ crop ไปที่รูป selection สี่เหลี่ยมนะครับลาก ลากแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับลากแบบนี้ก่อน ลากให้สุดเลยนะครับลากให้สุดเลยเพราะว่ามันเป็นความสูงของภาพแรก ลากให้สุดเลยนะครับเสร็จแล้ว crop นะครับไปที่ image crop ใช้ที่เครื่องมือ crop เลยก็ได้นะครับ image crop นะครับ อันนี้เราเอารูป รูป selection สี่เหลี่ยมลากครอบไว้นะครับแล้วก็ไปที่ image crop ทำได้หลายวิธีนะครับในการกำหนดบริเวณ ของไฟล์ โปรแกรม Photoshop นะ วิธียกเลิกเส้น selection นะครับเส้นวิ่งวิ่งเนี่ยเส้นมาร์ควีนะครับกด Ctrl D ครับ ถ้า Mac ก็จะเป็น Command D โอเคครับเราได้ภาพนี้แล้ว มีส่วนเว้นว่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้เรามากะ กะใหม่ครับ กะใหม่ ที่ที่ background เนี่ยนะครับ ขอปิดนี้ไปก่อนให้เราเท background ใหม่ครับ เท background ใหม่เรามาที่ layer background นะครับไปที่กระป๋องสีเท background ใหม่ เท background เสร็จให้เราหาจุดกึ่งกลางนะครับ เก็บเส้นไปก่อนครับเก็บเส้นไปก่อนหาจุดกึ่งกลางครับกด Ctrl T หรือ Mac ใช้ Command T เห็นไหมครับ เราเราใช้ background เนี่ยเป็นตัวหาจุดกึ่งกลางของภาพนะครับให้เราดึง ให้เราดึงเส้นนะครับ เส้น guideline เห็นไหมครับมันจะ snap นะครับมันจะ snap ดึงเข้าปุ๊บเลยนะครับจะ snap เลย เสร็จแล้วกด enter เปิดภาพ robot ขึ้นมา เห็นไหมครับ ปรากฏว่า robot นั้นไม่อยู่กึ่งกลางนะครับ ไม่อยู่กึ่งกลางเส้น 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 ให้เรา ไปที่ layer robot นะครับ ใช้ลูกศรที่คีย์บอร์ด ปรับให้ ให้หุ่นนั้น อยู่แนวกึ่งกลางเส้นที่เราหา หาค่ากึ่งกลางเมื่อสักครู่นี้ ปรับให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้ดูแนวของศีรษะกับแนวคอนะครับ นอกนั้นไม่ตรงไม่เป็นไร เพราะว่าหุ่นอาจจะมีการงอไปงอมาบ้าง อ่ะตอนนี้เราได้ภาพแล้วนะครับ เราได้ภาพแล้ว นะครับ จะมี รูป background สีมัน เหลื่อมล้ำเข้ามา ไม่พอดีไม่เป็นไรครับ เราต้องการเฉพาะตัวหุ่นไม้ หรือเราต้องการหรือเราจะ crop ก็ได้นะครับ หรือเราจะ crop ก็ได้ แล้วแต่นะครับ จะ crop ก็ได้นะครับ เพื่อให้ ภาพดูกระชับ ลากบนสุด ล่างสุดเลยนะครับ บนสุดกับล่างสุดนะครับ ใช้เส้น selection สี่เหลี่ยม Rectangular Marquee Tool นะครับ ชื่อมันยาวเลยเรียก ผู้สอนชอบเรียกเส้นไข่ปลานะครับ เส้น selection เส้น selection สี่เหลี่ยม ไปที่ image crop โอเคครับ ความกว้างไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ ให้ความสูงเท่ากัน ความกว้าง ไม่เท่าไหร่ให้ความสูงเท่ากัน วิธียกเลิกเส้น เส้น selection นี่ก็ Command D หรือ Control D ครับในระบบ Windows อ่ะเราได้ภาพเส้น เราได้ภาพหุ่นด้านข้างแล้วครับ เรียบร้อย นะครับ ไปที่ ไฟล์ Save for Web ครับ กำหนดความสูงให้เท่ากับหุ่นตัวแรก หนึ่งศูนย์สองสี่ ให้เท่าให้เท่ากับหุ่นด้านหน้านะครับ กำหนดความสูงให้เท่ากับหุ่นด้านหน้า หนึ่งศูนย์สองสี่ ครับ ผู้เรียนจะกำหนดขนาดไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใหญ่เกินก็เดี๋ยว โปรแกรม Maya จะทำงานหนัก ใช้ไม่ต้องละเอียดมาก ภาพตอนนี้ใช้สูง หนึ่งศูนย์สองสี่ ส่วนความกว้างนั้นก็ ก็ให้กว้างไปตามตามสัดส่วนที่เป็น จากนั้นเราเซฟ เซฟเป็น Side View นะครับ Size นะครับ Size Robot Size Robot เจ พี จี Size Robot นะครับ Save ตอนนี้เราได้ภาพแล้วนะครับ เอ่อ นี่คือขั้นตอนในการเตรียมภาพถ่ายนะครับ เตรียมภาพถ่ายเพื่อที่จะไปขึ้นโมเดลใน ใน โปรแกรม Maya นะครับ ค่อนข้างจะต้องละเอียดพอสมควร เพราะว่าเวลาภาพเราถ่ายมานั้น ไม่มั่นใจว่า ด้านหน้าด้านข้างนั้นจะมีสัดส่วนเท่ากันไหม เนื่องจาก กล้องอาจจะ ระยะของกล้องที่ถ่ายวัตถุตัวเดียวกันนั้นอาจจะมีระยะไม่เท่ากันครับ เราจะต้องมีการเปรียบเทียบแล้วก็ ทำสัดส่วนของไฟล์ของภาพด้านหน้าด้านข้าง ให้เท่ากันเสียก่อนและ อาจจะต้องมีการหมุนการปรับให้อยู่ในแนวตั้งฉากแบบที่ทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือการเตรียมแบบโดยการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับสำหรับในตอนนี้ขอจบ ในการเตรียมแบบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เมื่อถึงตอนหน้านะครับ ก็จะเป็นการขึ้นโมเดล จากภาพถ่ายนะครับ ซึ่งเราใช้หุ่นไม้อันนี้เป็นต้นแบบในการขึ้นโมเดลนะครับ